ลบความเชื่อผิดๆ สิงโตไม่อ้วน ไม่เกี่ยวกับว่าเลี้ยงดูมาไม่ดี ชี้เป็นหุ่นปกติ แจงความอ้วนในสัตว์สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสุขภาพ คุณภาพชีวิตแย่ลง รายละเอียดจะเป็นยังไง Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ กรณีเหตุการณ์สะเทือนขวัญสิงโตในซาฟารีเวิลด์รุมขย้ำเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต ได้มีผู้คนในโลกออนไลน์นะคะ บางส่วนก็ตั้งคำถามค่ะว่า สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดจากสิงโตมีรูปร่างที่ผอม อาจจะไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีพอค่ะต่อมาแอดมินกลุ่มนี่ตัวอะไรก็ได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวด้วยนะคะว่าคนชอบเข้าใจผิดว่าสัตว์เลี้ยงอ้วนหมายถึงเจ้าของเลี้ยงดี มีอาหารเสิร์ฟถึงปากไม่อดอยาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความอ้วนคือสัตว์สุขภาพพังและก็มีโรคที่ตามมาค่ะเมื่อวานนี้พอมีข่าวสิงโตรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ ชาวเน็ตหลายคนนะคะก็บอกว่าสิงโตผอมก็เลยหิว แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยหุ่นของสิงโตเหล่านั้นปกติไม่ได้ผอมแล้วก็ไม่ได้หิวโหยค่ะ แต่คนเนี่ยมักจะมีความเชื่อที่ฝังหัว แบบเดียวกันกับเวลาที่เรามองสัตว์เลี้ยงที่บ้าน ว่าอ้วนกลมเท่ากับว่าน่ารักเลี้ยงดี ซึ่งมันผิดมหันต์ค่ะความอ้วนในสัตว์คือความเจ็บป่วยทั้งนั้น เสี่ยงทั้งโรคหัวใจ เบาหวาน ข้อเสื่อม ไหนจะการเคลื่อนไหวที่ลำบาก และก็มีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงค่ะ การเลี้ยงสัตว์ให้สุขภาพดีนั้นไม่ใช่ให้แค่อ้วน แต่คือการให้อาหารที่เหมาะสม ออกกำลังกาย ดูแลตามธรรมชาติของสัตว์นั้นๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครั้งหน้าถ้าเห็นสัตว์หุ่นเพรียวปกติ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันผอมจนเกินไปค่ะขณะที่แอดบิลซึ่งเป็นแอดมินกลุ่มนี่ตัวอะไรก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะว่า จากกรณีข่าวสิงโตรุมขย้ำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ สังคมก็ตั้งคำถามถึงพฤติกรรมและก็รูปร่างของสิงโต ว่ามันผอมเกินไปหรือเปล่า เลี้ยงอดอดอยากอยากไหมแอดบิลขอยืนยันเลยว่าสิงโตไม่ผอมเลย สิงโตในซาฟารีเวิลด์แทบจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน บางตัวถึงขั้นเกือบอ้วนแล้วด้วยซ้ำพร้อมกันนี้นะคะยังได้เผยภาพ Body score ที่บ่งบอกถึงคุณภาพแล้วก็สุขภาพของสัตว์ตระกูลแมว ซึ่งจะมีเกณฑ์อยู่ ห้า ระดับค่ะ หนึ่ง ผอมแห้งจนเห็นหนังติดกระดูก สอง น้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐาน สาม สมบูรณ์ สี่ อ้วนน้ำหนักเกิน และ ห้า อ้วนรุนแรงควรจำกัดอาหารแล้วก็ลดน้ำหนักแอดบิลบอกต่อว่าสิงโตในซาฟารีเวิลด์นั้น Body score จะอยู่ที่ระดับที่ สาม และบางตัวอยู่ที่ระดับที่ สี่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุด้วยค่ะ เพราะว่าสิงโตบางตัวที่อายุมากก็อ้วนได้เช่นเดียวกัน จากการขยับตัวน้อยนั่นเองค่ะและที่สวนสัตว์ก็มีอาหารพร้อมมาก ได้กินทั้งอาหารหลักและก็อาหารเสริมทั้งวันค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้อาหารในรถลูกกรง แล้วก็มีช่วงกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในรถลูกกรง แล้วก็ให้อาหารสิงโตด้วย ดังนั้นสิงโตที่นี่ไม่อดอยากแน่นอนค่ะ แต่ทำไมสิงโตถึงได้จู่โจมคุณเจียน เรื่องนี้พูดยากมากค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมของสิงโตนั้นเดาได้ยาก แม้จะเป็นสิงโตในที่เลี้ยงที่อยู่มานานเกือบ ยี่สิบ ปี ก็ยังมีพฤติกรรมที่เป็นสัตว์ป่าอยู่ แม้ได้ให้อาหารทุกวันอย่างสมบูรณ์แต่ถ้าโดนกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมขึ้นมาก็อาจจะคาดเดาอารมณ์ไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อผิดๆนะคะ เลี้ยงสัตว์ให้อ้วนไม่ใช่การเลี้ยงสัตว์ที่ดี ข่าวสดRECAP วันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ